นาย Sakchai Tamboonsin นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำก้านถีบจักรยานนะครับ ตอนแรกไปที่ New นะครับ เลือกผ่ากดโอเคครับ หลังจากนั้นแล้วครับเลือก Right Plane Sketch นะครับ เลือกที่ Corner Rectangle นะครับ หลังจากนั้นมากำหนดขนาดนะครับ ในด้านนี้เท่ากับ 15 ครับ ด้านนี้ยาวเท่ากับ 70 นะครับ หลังจากที่กำหนดขนาดเสร็จแล้ว เราก็จะไปวาดส่วนต่อไปนะครับสเก็ตภาพส่วนต่อไป หลังจากนั้นนะครับ เราจะมากำหนดความสัมพันธ์ของเส้นก่อนนะครับ ไปที่ Add Relation ให้เส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้ มีขนาดเท่ากันและขนานกันนะครับ หลังจากนั้นก็ไปกำหนดขนาดกันต่อนะครับ ให้ด้านนี้ยาวเท่ากับ 65 นะครับ ตรงนี้ครับยาวเท่ากับ 10 ด้านล่างยาว 25 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ยาวเท่ากับ 25 ครับ หลังจากที่กำหนดขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดึงขึ้นรูป 3 มิตินะครับ ไปที่ฟีเจอร์ เลือก Extrude นะครับ ให้มีความหนานะครับ เท่ากับ 20 ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนที่เป็นก้านแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปทำส่วนที่เป็นกลมๆตรงส่วนนี้นะครับ เลือกพื้นที่ที่เราต้องการทำการทำวงกลมนะครับ ให้มีรัศมีเท่ากับ 15 นะครับ หลังจากนั้นแล้ว ก็ทำการ ดึงขึ้นรูป 3 มิตินะครับ โดยกดที่ปุ่ม Feature Extrude เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ครับรูปจะยื่นออกมาด้านหน้านะครับ ถ้าเราจะต้องการให้ยื่นไปด้านหลัง เราสามารถกดที่ปุ่มนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เรากำหนดให้มีขนาดความหนาเป็น 15 นะครับ ต่อไปไปทำด้านล่างต่อนะครับ ทำแบบเดิมครับ ตรงนี้เราจะกำหนดให้มีขนาดความหนาเป็น 20 นะครับ ขอโทษทีครับ เป็น 25 นะครับ หลังจากที่ทำตรงนี้เสร็จแล้ว เราจะทำการเจาะรูนะครับ ไปที่ Hole Wizard ตอนนี้เราต้องการที่จะเจาะด้านล่างนะครับ เลือกที่ Hole ครับ แล้วก็กำหนดรายละเอียดตรงนี้นะครับ Standard เป็น Isometric นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ขนาด 20 แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น Touch All นี่ครับ เมื่อทำเสร็จแล้ว เราจะกำหนด รูปภาพตรงที่เราต้องการเจาะให้อยู่ตรงกลางนะครับ ไปที่ Smart Dimension ตรงนี้นะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ 10 แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีขนาดเท่ากับ 5 ครับ ตอนนี้ครับชิ้นงานเราก็จะทำการเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปทำด้านบนครับ ทำแบบเดิมนะครับ ไปที่ Hole Wizard เปลี่ยนรูเจาะนะครับ เป็นแบบ Counter Bore นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรายละเอียดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Pan Close Head นะครับ ตรงนี้ครับ ขนาด M8 นะครับ Plus All ขนาด 20 มิลลิเมตร ตั้งฉาก เรียบร้อยนะครับ กดที่ Position ครับ แล้วก็ การเลือกพื้นที่ที่เราต้องการเจาะ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะทำให้รูตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับ โดยคลิกไปที่ point ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้ว คลิกที่จุดตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากออกไปแตะที่ขอบของชิ้นงาน ชิ้นงานก็จะโชว์ตรงจุดศูนย์กลางออกมา ให้เรากดคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปล่อย แล้วก็เลื่อนกลับมาตรงจุดศูนย์กลางนี้นะครับ รูปของเราก็จะมาอยู่ตรงกลางแล้วครับ งั้นกดโอเคครับ ชิ้นงานก็จะเป็น รูเจาะเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราจะทำการเซาะร่องริมตรงส่วนนี้นะครับ ไปที่สเก็ตครับ เลือกไปที่ Center Rectangle นะครับ แล้วก็นำเมาส์มาชี้นะครับ รูปจะแสดง ส่วนที่อยู่ด้านบนของรูปวงกลมนะครับ ไปที่ Smart Dimension ครับ กำหนดขนาดตรงนี้ให้มีขนาดเท่ากับ 10 ครับ ตรงนี้มีขนาดเท่ากับ 5 นะครับ หลังจากนั้นแล้วไปที่ Feature นะครับ เพื่อจะทำการเซาะร่องริม เลือก Extrude Cut นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น Touch All นะครับ กดโอเคครับ เท่านี้ครับ ร่องริมของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นแล้วเราจะทำการ fillet ชิ้นงานกันนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะให้มีขนาดเท่ากับ 3 มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ ต่อมาก็ทำการ fillet ในส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้ให้มีขนาดเป็น1แล้วนะครับ1มิลลิเมตร ด้านล่างครับ เช่นเดียวกันครับ1มิลลิเมตร เราก็มาทำการ fillet ด้านหลังต่อนะครับ1มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ1มิลลิเมตรเช่นกันครับ เท่านี้นะครับก้านถีบของจักรยานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ